แล้วทำไมหนูถอดเสื้อผ้าหนูไม่เอาเงินออกด้วยอะหนู
ไม่ได้แต่เขาไม่รู้ว่าหนูได้ตังค์20 บาทแต่เขาไม่รู้พูดไม่ออกเลย
ใส่สีทองนะก่อน
พี่บอยหล่อมาก
เพลงที่สองใช่ไหม
ค่ะ
หัวสักหัวปวด
แมนบอเนาะ
เกาค่ะยู
ไปคืนแค่เพลงผู้อื่นได้ไหมหัวซักหัวขวบไหม จวงถืออันนี้ไปให้ป่าไปด้วย ไม่เห็นไม่เห็น เนี่ยถ้าจวงถือตรงนี้ไม่เห็น
ขอเสียงสาวๆที่ยังไม่มีผัวหน่อยครับผม
เอาวางไว้ซื่อๆก็ได้ไม่ต้องให้คนถือนะ เออให้เราวางไว้เลย
จีบสาวเขานะฮะจังหวะนี้นะ
เออเพลงนี้พี่เขาร้องได้นะ
เนี่ยเอาอีกแล้ว เกสแล้วทาปากอะไรออกมาข้างนอกเลยล่ะ น่าจะเอาโทรศัพท์พี่บอยเนี่ยไปไลฟ์หน้าเวที บอกจากใจ ลองให้ฟังก่อนไอ้
ไม่นี่คือว่าเพลง
เพลงใหม่ล่าสุดเลย วันนี้อย่างน้อยก็ได้ใจลูกบ้านอยู่ นี่เดี๋ยวเปลี่ยนรอ